วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเบิกค่ารักษาพยาบาล จากพรบประกันภัย หลายคนนะคะพอเกิดเหตุแล้วไม่รู้จะทำยังไง วันนี้เลยเอาเทคนิคในการเบิกพรบมาฝากเพื่อนๆค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ฝากบอกเพื่อนๆแล้วกดไว้ดูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเองหรือถูกชน หากเราจะต้องเบิกพรบมีวิธีการแบบใดบ้าง เมื่อเกิดอุบัติเหตุสิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือ เตรียมใจค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ตั้งสติให้ดีและโทรแจ้งตำรวจ หรือหน่วยกู้ภัยก่อนค่ะ หลังจากนั้นเตรียมเอกสารประกอบการเบิกพรบประกันภัยดังนี้ 1. บัตรประชาชนของผู้ขับขี่ 2. ทะเบียนบ้านของผู้ขับขี่ค่ะ 3. ใบขับขี่ของผู้ขับขี่ค่ะ 4. สำเนาทะเบียนรถ 5. ใบพรบประกันภัย 6. ใบรับรองแพทย์ และใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล เมื่อเตรียมเอกสารครบทั้งหมดแล้ว ไปกันเลย ที่บริษัทประกันภัยค่ะ ซึ่งบางบริษัทก็สามารถติดต่อได้ทางออนไลน์นะคะ หลังจากที่เรายื่นเอกสารแล้ว เราก็รอการตรวจสอบและรอการอนุมัติ และก็รอรับค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์ที่เราพึงได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าการเบิกค่ารักษาพยาบาลจากพรบประกันภัยง่ายนิดเดียว แต่อย่าลืมนะคะ ว่าการมีพรบประกันภัยนั้นสำคัญมาก และพบกันใหม่คลิปหน้า ด้วยความห่วงใยเออินชัวเรือจ้างทีมสีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ